มันมีโครงการหนึ่งที่เราร่วมกันคิดเรียกว่าบำนาญประชาชน ทำยังไง วิธีการก็คือเราไปดู ว่าต้นไม้อะไรที่ปลูกแล้วมีมูลค่าทางเศรษฐกิจ ก็ปรากฏว่ามีไม้อยู่ห้าอย่าง ที่ปลูกขึ้นดีในโคราช แล้วราคาดี อันที่หนึ่งคือพะยูง ราคาดีไหมพะยูงอันนี้ดีแน่นอน อันต่อมาก็คือมะค่าไม่ต้องห่วง อันที่สามก็คือประดู่เหมาะกับบ้านเรา อันที่สี่ก็คือไม้แดง อันที่ห้าคือยางนา
ผลการดำเนินงานในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกษตรกรเข้าร่วมโครงการ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบสาม ราย โดยปลูกต้นไม้ไปจำนวน แปดแสนเจ็ดหมื่นหกพันเก้าสิบเอ็ด ต้น เกษตรตำบล ได้ลงพื้นที่ติดตามเยี่ยมเยียนดูผลการเจริญเติบโตของต้นไม้อย่างต่อเนื่อง ปัญหาอุปสรรค คือต้นไม้ที่ปลูกตายไป เกษตรตำบลไปเยี่ยมเยียนหาต้นไม้ทดแทน ในกรณีที่ไม่มากนัก ถ้าพบต้นไม้ตายจำนวนมาก จะดำเนินการแจ้งสำนักงานเกษตรจังหวัดทราบ เพื่อดำเนินการหาต้นไม้สนับสนุนทดแทนต่อไป เกษตรจังหวัดนครราชสีมา ได้กราบนมัสการหลวงพ่อ พระมหาธีรนาถ อัคคธีโร วัดป่าภูผาสูง โดยหลวงพ่อจะเชิญชวนลูกศิษย์ที่มีคุณสมบัติและพร้อมร่วมดำเนินการเข้าร่วมโครงการ พร้อมทั้งจะสนับสนุนจัดหาที่ดิน ก่อสร้างโรงเรือน เพื่อเพาะชำกล้าไม้แบบครบวงจร โดยจะร่วมกับเกษตรอำเภอเพื่อดำเนินการให้เกิดความยั่งยืนต่อไป
คำนวณคร่าวๆนักเกษตรจังหวัดคำนวณให้นะว่า ถ้าไม้ปลูก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี ห้าชนิดเนี่ย เฉลี่ยได้ต้นละสองหมื่น ปลูกห้าสิบต้นได้ล้านหนึ่ง ปลูกร้อยต้นได้สองล้าน ปีที่ผ่านมามีคนเข้าร่วมโครงการเราหมื่นราย ถ้าคนหมื่นคน มีเงิน หนึ่งล้าน ในยี่สิบห้าปีข้างหน้าเราก็จะทำให้ชาวบ้านมีเงินหนึ่งล้าน เราทำอย่างนี้ทุกปีทุกปีปีละหมื่นล้านหมื่นล้านทำสิบปีคนโคราชก็จะมีเงินแสนล้าน อันต่อไปแล้วเราจะดูแลเฉพาะคนแก่หรือคนสามสิบปีขึ้นไปเกษียณหกสิบปี เราก็มาคิดว่าเฮ้ย มันน่าจะทำประโยชน์ให้พี่น้องประชาชนลูกหลานของที่เกิดใหม่ด้วยนะ ก็เลยคิดโครงการขึ้นมาว่าชื่อโครงการ หลานย่าโมเกิดมามีเงินล้าน วิธีทำก็คือว่า ท่านในด้านสาธารณสุขก็จะให้ทุกโรงพยาบาลคีย์ข้อมูลเข้ามา ใครเกิดวันนี้ คีย์ข้อมูลมา เกษตรเห็นแล้ว ให้เกษตรตำบลเข้าไปที่บ้าน มีที่ปลูกไหมต้นไม้ถ้ามีที่ปลูก อีกสามสิบปีข้างหน้าอยากให้ลูกมีเงินล้านหนึ่งหรือมีสองล้าน ถ้าอยากให้มีสองล้านเราก็ไปปลูกให้ ร้อยต้น
ข้อมูลณวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด มีเด็กแรกเกิดจำนวน สองร้อยเก้าสิบหก ราย ได้รับการตรวจเยี่ยมแล้วจำนวน แปดสิบหก ราย โดยเกษตรตำบลได้ดำเนินการติดตามเยี่ยมเยียนเพื่อรับสมัครผู้เข้าร่วมโครงการต่อไป
เราอยากให้ลูกหลานย่าโมที่เกิด ในแต่ละปีมีเงินสองล้านเป็นขวัญถุงเมื่ออายุสามสิบปีแล้วเขาจะได้ใช้ แต่มากไปกว่านั้น โลกของเราก็จะดีด้วย เพราะว่าต้นไม้มันมาก